สวัสดีค่ะ วันนี้ licha ขอนำเสนอแบรนด์ licha cosmetics นะคะ อันนี้ก็คือเป็นตัวบำรุงผิวหน้าที่ licha ใช้เป็นประจำทุกๆวันนะคะ อันดับแรกนะคะ หลังจากอาบน้ำล้างหน้าอะไรเสร็จปุ๊บ licha ก็จะลงมาร์กนะคะ ลงมาร์กเพื่อบำรุงผิวหน้าให้ ตัวนี้นะคะจะเป็นมาร์กทับทิม เพื่อช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ แล้วก็ป้องกันเสื่อมสภาพของเซลล์ผิวด้วยนะคะ บางครั้งถ้า licha ว่างจริงๆก็แบบมาร์กไว้ทั้งคืนเลย อ่า มาร์กทิ้งไว้ค่ะ สิบถึงสิบห้า นาที แต่ครั้งนี้เราจะมาให้ดูนะว่าเราทำอะไรบ้างทุกๆวัน โอเค มาร์กเสร็จแล้วค่ะ แกะมาร์กออก เมื่อดึงมาร์กออกมาแล้วนะคะ หลังจากนั้นให้ถูวนทั่วใบหน้าเลยค่ะ วนวนวนทั่วใบหน้าเพื่อให้ อ่า ตัว cream ที่อยู่ในมาร์กเนี่ยค่ะ ซึมซาบเข้าไป ในผิวของเราดียิ่งขึ้น หลังจากนั้น licha ก็จะมาใช้เป็นตัวของ serum ค่ะ serum บำรุงผิวหน้า ตัวนี้จะเรียกว่า gold brighteningserum นะคะ เป็นส่วนผสมทองบริสุทธิ์เลยค่ะ แบบสุดเข้มข้นมากๆ ยี่สิบเก้า เค เก้าสิบ ยี่สิบสี่ เค เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวนี้ก็จะซึมง่ายทำให้หน้าขาวกระจ่างใสขึ้น ผิวหน้าตึงกระชับขึ้น ลด จุดด่างดำ รอยสิว ผิวหน้าชุ่มชื้น แต่งหน้าติดทน แนะนำให้ทาเช้าและก่อนนอนทุกวันเป็นประจำทุกวันอย่าลืมทาคอด้วยค่ะ หลังจากนั้น licha ก็มาลงเป็นตัว cream ส่วนผสมจากทับทิม ตัวนี้นะคะเนื้อ cream แบบนุ่มแล้วก็หอมมาก ทำให้หน้ากระจ่างใสเช่นกันนะคะ ลดเลือนฝ้าและกระนะคะ ลดปัญหาการเกิดสิวทุกชนิดเลย แล้วก็เพิ่มความสดใสทำให้รูขุมขนกระชับขึ้น เมื่อใช้เป็นประจำทุกวันอย่าลืมใช้เช้าและก่อนนอน อ่า เสร็จแล้วหลังจากนั้นอย่าลืมบำรุงหน้าเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมบำรุงผิวกายค่ะ ตอนนี้ก็ของแบรนด์ licha เช่นกัน ก็คือ นี่ หยุดค่ะ อ่า เป็นเนื้อ cream สีม่วงนะคะ เป็นกลิ่นเซ็กซี่ชาม กลิ่นนี้นะทำให้แบบมีเสน่ห์แบบเสน่ห์เซ็กซี่เล็กๆอย่างนี้นะ ทำให้ผิวเนียนนุ่มมากยิ่งขึ้น ดูกระจ่างใสมากขึ้น อันนี้ทาครั้งแรกก็เห็น เห็นเปรียบเทียบเลยเห็นไหมคะ มีส่วนผสมของวิตามิน บี อาร์บูตินเข้มข้น แล้วก็วิตามินซี ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตาม ถ้าสนใจแล้วสามารถกดสั่งซื้อได้ที่ My Profile ค่ะ